ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon 5 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำ Festival Playlist Autumn Storm Season นะครับผมก็เป็นซีซั่นที่ สอง ของซีรีส์ สาม แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปทำกันดูนะครับว่ามีอะไรให้เราทำบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับ เริ่มจากอันแรกนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น Weekly Challenge นะครับอันนี้ก็คือให้เราไปซื้อเบลลี่ สี่ขีดหนึ่งทับสอง ลิตรนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำ Speed Zone ให้ได้ เก้า ดาวนะครับ อันนี้คือ Weekly Challenge อันแรกนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับผม อันนี้เพื่อนๆก็ให้มาที่ Horizon Festival Mexico นะครับ แล้วก็ขับมาตรง Speed Zone ตรงนี้ครับ แล้วก็ถลายกำแพงยาวมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ทำแบบนี้ให้ได้ เก้า ดาวนะครับ อันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Weekly Challenge อันแรกนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ quest ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือให้เราชนะ Road Racing Event ทั้งหมด สาม รอบนะครับผม อันนี้เพื่อนๆก็ไปสร้างบูปินนะครับผมก็คือเป็นสนาม circuit นะครับ แล้วก็ปรับเป็นรอบเดียวผม แล้วก็เล่นให้ครบ สาม รอบนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆเล่นสนาม sprint ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ของผมเล่นเป็นสนาม circuit นะครับผมหนึ่งรอบนะครับผมเล่นทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับผมก็คือขับให้ได้ หนึ่งร้อย ไมล์นะครับผมซึ่ง หนึ่งร้อย ไมล์อันนี้นะครับจะเทียบเท่ากับระยะทางของสนามเดอะกันเลตนะครับผมก็คือ สาม ครั้งนะครับผมอารมณ์เทียบง่ายๆก็คือสนามเดอะกันเลตทั้งหมด สาม ครั้งเนาะอันนี้ก็ให้มาขับตรงไฮเวย์ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะฮะนี่ขับตรงยาวมาเลยเนาะแล้วก็เก็บให้ครบ หนึ่งร้อย ไมล์นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยผมสำหรับ Weekly Challenge ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม quest ต่อมานะครับผมเป็น quest ล่ากล่องสมบัตินะครับผมอันนี้ใช้เป็น Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับผมทำ skill Wake Age นะครับผมตามที่มันบอกเลยเนาะนี่อันนี้เราก็ทำ skill Wake Age ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่า Treasure Challenge Complete จะขึ้นนะครับผมนี่ครับผมถ้าเกิดขึ้นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับนี่ครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมนี่ครับตรงที่มันเป็นรูปหินตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เราวับไปเลยเนาะนี่ครับผมเราก็มาดูครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะนี่ครับผมตามมาเลยนะนี่มันจะอยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมนี่เจอแล้วนะครับก็สามารถขึ้นไปเก็บได้เลยนะครับกล่องสมบัติก็จะผ่าน quest แล้วนั่นเองนะครับนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ quest ล่ากล่องสมบัติก็จะมีประมาณนี้นะครับผม quest ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือให้เราใช้รถมิตซูบิชิคันไหนก็ได้เป็นคลาส บี เจ็ดร้อย นะครับกระโดดตรงนี้นะครับผมให้ได้ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ฟุตตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ขับยาวๆมาเลยนะครับ แล้วก็กระโดดไปเลยครับผม ให้ได้ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ฟุตนะครับ นี่ครับผมกระโดดยาวๆมาเลย นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ quest Danger Sign ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม quest ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ทำ speed trap ด้วย Ferrari เอฟ สี่สิบ นะครับ เป็นคาร์ด เอ แปดร้อย นะครับ อันนี้ก็ให้เรามาตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับผมทำความเร็วให้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ไมล์นั่นเองครับผม อันนี้เราก็เหยียบยาวมาเลยนะครับผมใช้เป็นคาร์ด เอ แปดร้อย นะครับ นี่เลยนะครับผมเหยียบยาวมาแล้วก็เข้า Speed Trap ไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ผ่านไปเรียบร้อยผมสำหรับ quest Speed Trap ก็จะมีประมาณนี้นะครับ quest ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น quest Speed Zone นะครับ ใช้รถ Classic Rally Class B เจ็ดร้อย นะครับผมนี่เลยนะครับ เป็น Speed Zone ตรงนี้ทำความเร็วให้ได้ แปดสิบสอง ไมล์นะครับ ตรงนี้นะครับผม อันนี้เราก็เข้า Speed Zone ไปผมก็พยายามรักษาความเร็วไว้นะครับผมไม่ให้ตกจาก แปดสิบสอง ไมล์นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Renault Gordini นะครับผมก็ขับยาวๆไปผมให้ผ่าน Speed Trap นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ Speed Zone นะครับผม อันนี้เราก็ทำให้ได้ความเร็ว แปดสิบสอง ไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมได้ แปดสิบเจ็ด ไมล์นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ quest Speed Zone ก็จะมีประมาณนี้นะครับ quest ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือให้เราใช้เป็นรถ Unlimit Off-Road Class A แปดร้อย นะครับผมเล่น The Trial นะครับผม อันนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆนะผมแข่งเป็นทีมนะผมทำให้สกอร์ทีมเรานำฝั่ง เอ ไอ ให้ได้นะครับผม ก็แข่งทั้งหมด สอง เกมนะครับ อันนี้ก็แข่งไปเรื่อยๆเนาะจนครบ สอง เกมนะครับผมถ้าทีมเรานำก่อนถ้าแพ้ก็จะต้องไปเริ่มใหม่นะครับ อันนี้เราก็เล่นมาถึงเกมที่ สอง แล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ Quest The Trial ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Quest The Trial เราก็จะได้ Super Wheel Spin มาอันหนึ่งนั่นเองครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ The Trial นะครับผม อันนี้ถ้าเราทำมาได้ ยี่สิบห้า point นะครับ เราก็จะได้เป็น Donkervoort gto นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม quest ต่อไปนะครับเป็น quest ถ่ายรูปนะครับผมให้ใช้ Ford Racing Puma ถ่ายรูปใน La Selva นะครับผมนี่ครับผมอันนี้ให้เราใช้เป็น Ford Racing Puma คันนี้นะครับผมแล้วก็หันหน้าไปทางสนามบินนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปครับผมนี่มาตรงสนามบินร้างนะนี่แล้วเราก็ถ่ายรูปไปครับนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ quest ถ่ายรูปก็จะมีประมาณนี้นะครับผม quest ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Seasonal Playground Game นะครับผมใช้เป็นรถ Retro Rally Class B เจ็ดร้อย นะครับผม Seasonal Playground Game นะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็เล่นมินิเกมทั้งหมด สาม มินิเกมนะครับผมจะมีซอมบี้ไล่จับนะครับผมชิงมงกุฎชิงธงนะครับผมเล่นมินิเกมทั้งหมด สาม อันนี้นะครับผมก็ ไม่ต้องสนว่าจะแพ้หรือชนะนะครับผมจะแพ้หรือชนะก็ผ่านหมดนะครับอันนี้แต่แค่เขาอยากให้เราเข้าร่วมนะครับผมอันนี้ก็เล่นให้ครบสามเกมนะครับผมนี่นะครับผมอันนี้ผมก็แพ้นะครับผมแต่ผมก็ยังได้ของรางวัลนะครับผมนี่ผมก็จะได้เป็นรถ Mitsubishi Lancer Evo หก นั่นเองครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ Seasonal Playground Game นะครับผม quest ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น Seasonal Championship นะครับผมใช้เป็นรถคลาส เอส สอง นะครับเป็น Extreme Tech Toy นะครับผมเป็น Championship นะครับผมแข่งทั้งหมดสามรอบนะครับผมในรอบนี้นะครับอันนี้ผมจะใช้เป็น Pagani Zonda R นะครับผมในการทำ Seasonal Championship รอบนี้เนาะ อันนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้ Zonda R บ้างนะครับผมหลังจากที่ผมขับ Sesto มานะครับผมนี่อันนี้ก็เล่นไปทั้งหมดสามเกมเหมือนเดิมนะครับอันนี้เราก็เล่นมาถึงอีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้เข้าเส้นชัยไปผมอันนี้ก็ชนะที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับผมเป็นหกสิบ point นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Seasonal Championship อันแรกนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เราก็จะได้เป็น Ariel Atom ห้าร้อย วี แปด นะครับผม Seasonal Championship อันต่อไปนะครับผมอันนี้จะใช้เป็น Jeep Trailcat นะครับผมเป็นคลาส เอ แปดร้อย เหมือนเดิมเลยนะครับผมเหมือนกับตอนที่เราทำ The Trial นะครับผมนี่เป็นสนาม Cross Country ตรงนี้นะครับอันนี้ก็แข่งทั้งหมดสามอีเวนต์เหมือนเดิมเนาะแต่เพียงแค่เปลี่ยนรถนะครับผมนี่อันนี้ใช้เป็น Jeep Trailcat คลาส เอ แปดร้อย เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ก็เล่นไปเรื่อยๆให้ครบสามอีเวนต์นะครับผมแล้วเราก็จะผ่านเลยนะครับสำหรับ Seasonal Championship นะครับผม อันนี้เราก็เล่นมาถึงอีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้เราก็เข้าเส้นชัยไปครับผมนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ Seasonal Championship อันที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เราก็จะได้เป็นแต่เสือคำรามมานั่นเองครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม Seasonal Championship อันสุดท้ายนะครับผมอันนี้ใช้เป็นรถ Hot Hatch Class B เจ็ดร้อยนะครับผมนี่จะเป็นสนามแรลลี่ตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผมอยู่ตรงบริเวณใต้สะพานนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็น Volkswagen Golf อาร์ สามสิบสอง นะครับผมอันนี้เราก็แข่งไปให้ครบสามอีเวนต์นะครับผมชนะที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับสอง Seasonal Championship เนาะก็อันนี้ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับผม ก็มีสามอีเวนต์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็เล่นมาถึงอีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ก็กำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับผมนี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Seasonal Championship อันสุดท้ายก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราก็จะได้เป็น Volkswagen มานั่นเองครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Seasonal Championship ทั้งหมดสามอันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมและก็ Season Progress นะครับอันนี้ถ้าเราทำมาจนถึง สี่สิบห้า point เราก็จะได้เป็น Toyota at สามสิบเจ็ด มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมและก็ในส่วนของ Series Progress นะครับถ้าเราทำมาได้หนึ่งร้อยยี่สิบ point เราก็จะได้เป็น zenvo ts วัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมและก็ในส่วนของภารกิจพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำนอกรอบนะครับผมอันนี้ก็จะมีเล่น Horizon Open ทำ Skill Clean Racing ให้ได้สามครั้งแล้วก็ The Eliminator ชนะให้ติด top สามสิบ เหมือนเดิมนะครับผม และก็ Horizon Tour นะครับ อันนี้ก็แข่งเป็นทีมเหมือนเดิมนะครับผมสุ่มประเภทของรถและก็คลาสของรถนะครับผม ก็แข่งกับ เอ ไอ เหมือนเดิมนั่นแหละกับผู้เล่นอื่นนะครับผม และก็ Horizon Arcade นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมินิเกมนะครับผมให้เล่นมินิเกมทั้งหมด สาม อันนะครับผมเพื่อที่จะเก็บ Forza Ton Point นะครับผมเอาไปแลกของรางวัลต่างๆนะครับผมนี่ครับผมก็จะมีรถใหม่มานั่นเองครับผมก็จะเป็น Jaguar xj สอง สอง ศูนย์ ที ดับเบิลยู อาร์ นะครับผมนี่ จะเป็น Jaguar สีฟ้าคันนี้ครับผมนี่เลยนะผมเป็น Jaguar คันใหม่นะผมที่มากับ Car Pass ก็ถ้าใครมี Car Pass ก็อย่าลืมไปรับรถคันนี้กันด้วยนะผมรับฟรีนะครับผมสำหรับจากัวคันนี้นะครับผมเอาละครับผมก็สำหรับ Festival Playlist ในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปทำ Festival Playlist แล้วก็อย่าลืมไปรับรถใหม่ของ Car Pass ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของผมนะครับผมและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม